มาแล้วจ้า
เอาละครับท่านผู้ชมเจ้าตาดูครับเป็นเที่ยวที่เกที่มาดูที่ว่าเจ้าประดูทองกับเจ้าขุนเด่นต่างคนต่างคู่ต่างคนต่างที่เปิดไปไปหัวท้ายสุดเรื่องเพชรสามร้อยเมตรตอนนี้ไม่รู้ไม่ออกบอกไม่ถูกมันจะเป็นของใครกูพอกูพาลงไปไปเข้าเกียร์หนึ่งจ้างเกียร์สองเข้าเกียร์สามจ้างเกียร์สี่มาถูกต้องอยู่ในร่องน้ำสีแดงส่วนขุนเณรอยู่ในร่องน้ำสีน้ำเงินจ้า
เอาละพี่น้องมาดูเที่ยวที่จะกินจะเริ่มห้าสิบห้าฝีพายแม่ประดูทองนะว่ายังไงครับแม่ประดูทองจะยอมเจ้าขุนเณรไม่เที่ยวแรกครับว่ายังไงครับทีมระดับที่สามพี่น้องดูกันให้ดีเลยดูคู่ที่สูสีใส่กันมาแบบเดิมใส่กันมาแบบหัวกายท่านเดิมไม่มีใครได้เปรียบไม่มีใครได้เปรียบเจ้าแม่ประดูทองเลยครับเจ้าขุนเณรก็ไม่ได้หมุนเจ้าก็ไม่ยอมเจ้าขุนเณรก็ไม่ยอมคู่ที่สูสีใส่กันมาแล้วครับท่านผู้ชม
เอาละครับท่านผู้ชมจ๋าดูเลยนะครับตอนนี้เจ้าแม่ประดูทองเริ่มขยับหนีมาเริ่มขยับหนีมาแต่ว่าเจ้าขุนเณรเจ้าขุนเณรเริ่มเบียดเริ่มจี้เริ่มจี้เข้ามาแต่ยังไงเจ้าประดูทองเริ่มขยับหนีเริ่มขยับหนีเริ่มขยับหนีจะหนีได้ตลอดรอดฝั่งหรือไม่สุดท้ายก็
ต่อไปเป็นการประกาศผลการตัดสินเรือยาวใหญ่ไม่เกิน ห้าสิบห้า ฝีพายถ่ายทอดสดไทย พี บี เอส รอบชิงอันดับที่สามระหว่างเรือเจ้าแม่ประดู่ทองร่องน้ำแดงกับเรือเจ้าขุนเณรไทยซัวยิมร่องน้ำน้ำเงินคณะกรรมการเส้นชัยได้ร่วมการตัดสินให้เรือร่องน้ำแดงคือเรือเจ้าแม่ประดู่ทองเป็นฝ่ายชนะค่ะ
แล้วจากนี้มาดูเที่ยวที่แปดครับท่านผู้ชม เป็นรอบชิง
เอาละครับท่านผู้ชมจ๋ามาดูนะครับเดี๋ยวนี้ว่ายังไงเจ้าขุนเณรเจ้าขุนเณรอยู่รองน้ำสีแดงเจ้าแม่ประดูทองอยู่รองน้ำสีน้ำเงินใส่กันมาปีกันมาไม่มีใครยอมไปแล้วต่างคนต่างกินต่างกินต่างใจแล้วมีน้อยกำลังใส่กันมาให้หมดมีน้อยใส่มาสโลแกนสนามนี้บอกว่าไปให้หยุดแล้วเมื่อหยุดกันที่เส้นชัย
เอาละครับพี่น้องเรือใหญ่รอบรองชิงชนะเลิศท่านตอนวันที่สามก็เคยดูว่าจะไปว่ายังไงครับว่ายังไงครับพี่น้องเจ้าขุนเณรกับประดูทองประดูทองจะได้คุณต่อมาได้หรือเปล่าว่ายังไงประดูทองจะให้เจ้าขุนเณรต่อมาได้ไหมถ้าเจ้าขุนเจ้าประดูประดูทองจะได้ตอนนี้ก็จะทำให้รางวัลที่สามต่อไปแต่เจ้าขุนเณรใช้แล้วก็ไปรอบหน้ารอบหน้าว่ายังไงครับท่านผู้ชม
ร้อยเป็นสายมาดูว่าเจ้าขุนแดงมันครับจะสามารถลงชนะได้หรือไม่มาดูทองอยู่ในร่องน้ำมันคุกกี้สูสีอยู่ที่มาเดียวครับแต่แต่แต่ของตัวปาดีไปต่างคนต่างคู่ต่างคนต่างที่ต่างคนต่างที่ห้าสิบเป็นสุดท้ายใครจะเข้าเส้นชัย
ไปจะอยู่ไปแล้วเจ้าขุนเณรก็ไม่ยอมประดูทองก็ไม่ยอมผูกอีกผูกอีกแต่กันมาเปลี่ยนภาษาถอยสักว่าว่าว่าสุดท้ายก็
เข้าเส้นชัย
ต่อไปเป็นการประกาศผลการตัดสิน
เรือยาวใหญ่ไม่เกิน ห้าสิบห้า ฝีพายถ่ายทอดสดไทย พี บี เอส เที่ยวที่ สิบสาม รอบชิงอันดับที่ สาม ระหว่างเรือเจ้าขุนเณรไทยกัวยิมร่องน้ำแดงกับเรือเจ้าแม่ประดู่ทองร่องน้ำน้ำเงินคณะกรรมการเส้นชัยได้ร่วมการตัดสินให้เรือร่องน้ำน้ำเงินคือ เรือเจ้าแม่ประดู่ทองเป็นฝ่ายชนะค่ะ
มาดูเที่ยวนี้ท่านผู้ชม